นี่ครับผม สวัสดีตอนค่ำๆ ครับผม นี่ครับ ผู้ใดเพิ่นมาเฮ็ดก่อน เพิ่นก็ตักหดเอาครับนี่ ตักหดเอา ผู้ใดเพิ่นแล้วข้าวแล้วเพิ่นตักหดครับ ผักเพิ่นก็นี่เริ่มพอกินแล้วครับนี่ แต่ก็บ่มีเป็นจำนวนมากนะครับ งามๆ ครับผม อากาศก็กำลังดี ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ จักหน่อยก็คือสิได้กินดอก นี่ครับผม คะน้าเห็ดหอมเพิ่นก็ใกล้แล้วครับ อันนี้สำหรับผู้เพิ่นมาก่อนนะครับพี่น้อง ตักน้ำหดเอา ผักหอม โอ้นครับ หมากแตงเพิ่นก็ออกดอกแล้วครับ จะกินแล้ว นี่ อันนี้ผักกันนั่นเพิ่นหว่านไว้แล้ว เพิ่นก็เอาไปแปะแล้วครับ ข้างฝั่งหนอง แต่ว่ามีพืชไว้แต่กินครับพี่น้อง งามๆ ครับผม ผักชี มาซื้อได้แล้วเลยครับเนี่ย ผักชีครับพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่ไกลๆ ครับผม ผักชีพอกินแล้วครับ แล้วก็อันอิหยังก็นี่แม่น ผักอิหยังก็อัน ไอ้อิหยังก็ไอ้หัวไชเท้า เออ นี่ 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 หัวไชเท้าก็พอได้แล้วครับ นี่ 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 หัวใหญ่แล้วครับ พอได้แล้ว ผู้ใดอยู่ใกล้เด้อครับผม อยู่นี่บ้านโนนสะอาด ตำบลบ้านคู อำเภอนาโพธิ์ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ผู้ใดเป็นเอฟซีบ่าว ตจว อยู่ใกล้ครับผม อันนี้พอกินแล้วครับ นี่มีผักชีนะครับ หัวไชเท้า นี่นะ มีพอกินก่อนหมู่ที่เพิ่นเฮ็ดไว้ครับผม นี่นะครับ หมู่พอกินนี่มีนี่นะครับ ผักชี หัวไชเท้า เดี๋ยวสิไปเบิ่งจักหน่อยครับ ไก่ไป คะน้าเห็ดหอมก็ยังใช้การบ่ทันได้ครับ แปลงนี้ไม่ทัดเลยเนี่ย ใกล้ห่อแล้วนี่ก็ได้ ปลูกก่อนนะ นี่ครับ ข้างฝั่งหนอง แต่ว่าเป็นข้างฝั่งหนองที่กินได้ครับ สะอาดสะอ้าน สลัด นี่ครับ มีอยู่หลายแปลงอยู่ครับ ที่เพิ่นมาเฮ็ด ผักชีกินอันหนึ่งพอกิน นี่ครับ ข้างฝั่งหนองแต่ว่ากินได้ มีผักของเจ้าพอกินไปเนี่ย ผักหอมมา
พอแล้ว
เออ นั่น ผักหอม ผักหอมก็พอได้ครับพี่น้อง มีผักหอม ผักชีกิน ผักชีลาว หัวไชเท้า อยู่ข้างฝั่งหนองนะครับพี่น้อง เข้ามาถามอยู่ด้านหน้าโลด ผู้ใดพอขายครับ ข้างฝั่งหนอง ว่าอยู่ข้างฝั่งหนอง มีพอได้กินอยู่ครับ ซื้อไปอ่อมอีปู นี่ผักชีนี่ครับ อ่อมอีปู อ่อมกบ คิดฮอดบ้านโนนสะอาดเลยครับ กินได้แล้วครับ ผักหอม ผักชี ผักกาด ไอ้หยังก็ กวางตุ้ง กวางตุ้งก็สิพอได้แล้วนะครับนี่ ผักอีตู่ลาว ผู้ใดได้กบ ผู้ใดได้กบกับอีปู <laughs> อ่อมปูคักโพด เพิ่นขายเบิดละ แต่ 20 30 บาทเป็นต้นไป ผักชีกินนี่ก็พอแล้วนี่ครับนี่ ผักหอมก็พอได้แล้วครับ เริ่มแน่แล้ว แต่ว่าอยู่หนานใหญ่กะ เพิ่นบ่ทันได้นั่นนะครับ เพิ่นกำลังปลูก อันนี้อยู่ข้างฝั่งหนองครับผม นี่นะครับ มีประมาณนี้แหละ มีผักหอม ผักชีลาว หัวไชเท้า ผักหยังวะ กวางตุ้ง อยู่ข้างฝั่งหนองนี่ครับ อยู่ข้างฝั่งหนองครับ ข้างฝั่งหนองแบบนี้นะครับ ถามพวกด้านหน้าก็ได้ครับ ถ้าบ่นั่นครับผม